หุ้นเด่นเนี่ยเราเป็นธีมที่ อย่างที่เราเรียนไปเลยนะครับธีมแรกก็จะเป็นส่วนของ Yield Play ซึ่งถ้าตัวของ Bond Yield ปรับตัวลดลงเนี่ยหุ้นมักจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วผมคิดว่าตอนนี้ธีมที่ค่อนข้างที่จะร้อนแรงเลยทีเดียวเนี่ยก็จะเป็นโรงไฟฟ้า นะครับโรงไฟฟ้าแล้วก็
อืม
slash ว่าวงเล็บแล้วกันว่าเป็นโรงไฟฟ้าที่เป็นลักษณะ SPP
ต้องเป็นโรงไฟฟ้าแล้วต้องเป็น SPP ด้วยครับคุณแม็กซ์ครับ
ครับโรงไฟฟ้าเชื่อมโยงตรงๆนะครับคือถ้าสมมุติว่า bond yield ปรับตัวลงเนี่ยเขาก็มีโอกาสมีเขาเรียกว่ามีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นนะครับตามปัจจัยของด้านเอ่อ valuation ด้วยนะครับที่เขาส่วนใหญ่มักใช้ ดี ซี เอฟ ในการคิดข้อที่สองก็คือตัวของปันผล
อืมอืม
นะครับแล้วถามว่าทำไมเป็น SPP เพราะตอนนี้ถ้าเราไปดูราคาสินค้าพลังงานเนี่ยมันปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะแล้ว นะครับจากตัวของ Brent ที่ขึ้นไปแต่แปดสิบเหรียญตอนนี้ก็ถือว่าย่อลงมาค่อนข้างเร็ว
ครับ
นะครับอ่าแล้วก็ทำให้มันก็เป็นฉุดราคาสินค้าพลังงานอื่นๆลงไปด้วยไม่ว่าจะเป็นราคาก๊าซธรรมชาติราคาถ่านหินพวกนี้ซึ่งเป็นต้นทุนของโรงไฟฟ้า SPP ทั้งสิ้นเลย นะครับก็เลยได้สองขาแล้วผมคิดว่า หุ้นที่เราเลือกมาแนะนำกันวันนี้เนี่ยน่าจะมีความน่าสนใจเชิง valuation ค่อนข้างเยอะก็คือตัวของ GPSC ครับ
ครับ GPSC เป็นโรงไฟฟ้าประเภท SPP นะครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือก GPSC ครับ และอย่างหนึ่งนะ โรงไฟฟ้า SPP ก็มีหลายโรงนะ ไม่ใช่มี GPSC โรงเดียวนะ เชิญครับคุณแม็กซ์ครับ
ครับผม
ทำไมถึงเป็น GPSC
ครับ ข้อข้อแรกเลยอ่ะงบเด่นไตรมาสสามเนี่ยคาดจะเติบโต คิว ออน คิว แล้วก็ทำให้กำไรปีนี้ จะโตจะโตเด่นด้วย นะครับคือ คิว ออน คิว เนี่ยอาจจะทรงตัวได้ year on year ประมาณนี้นะครับแต่ว่าทั้งปีเนี่ยมันจะทำให้สองห้าหกเจ็ดเราคาดว่ากำไรจะโตได้กว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่างบเนี่ยเด่นกว่า B-Grim อ่ะคู่แข่ง นะครับก็ไม่ได้อย่าเรียกว่าคู่แข่งเลยเรียกว่าเพื่อนในกลุ่มที่มักจะเทรดล้อกันละกัน
อืม ครับ
นะครับอ่า GPSC จะได้เปรียบ B-Grim เรื่องนี้เรื่องที่สองอ่ะถ้าไปดูอีกท่านหนึ่งล่ะก็คือ Gulf นะครับ Gulf ปัจจุบันเนี่ยเทรด
อ่า
พี อี อยู่ที่ สามสิบสาม เท่านะครับตอนเนี้ย
All all time high ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ all time high แล้วแล้ว พี อี สามสิบสาม เท่าแล้วถ้ามาดูในส่งของ GPSC เนี่ยเทรดอยู่แค่สิบ สิบห้า เท่าเท่านั้นเองครับพี่ยุทธคือครึ่งหนึ่งเลยมากกว่าครึ่งอีก
ครับ อืม
อืมนะครับเพราะฉะนั้นเชิง valuation ก็เด่นงบก็ดีนะครับแล้วก็ได้ผลประโยชน์จากทั้ง yield แล้วก็ทั้งตัวของราคาสินค้าพลังงานที่ปรับตัวลดลงด้วย เราก็เลยชอบตัว GPSC ที่สุดถ้าเป็นโรงไฟฟ้านะครับ
เป้าพื้นฐานเท่าไหร่ครับคุณแม็กครับ
ครับผมเป้าพื้นฐานสำหรับตัว GPSC เนี่ยเราให้ไว้ที่เอ่อห้าสิบเจ็ดบาทครับพี่ยุทธ
ครับ ห้าสิบเจ็ด บาทเป็นของสิ้นปีนี้หรือ roll over ไปเป็นปีหน้าแล้วครับคุณแม็กครับ
ครับ โรเวอร์ไปสิ้นปีหน้าเรียบร้อยครับเราตัว จีพี
แน่
เอส ซี
สิ้นปีหน้านะครับ ห้าสิบเจ็ด
ครับ
บาท